วันนี้นะคะจะมาสอนทำร่มอาชีพนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกนะคะ ก็จะมีเป็นแบบของตัวอาชีพนะคะ ที่เราจะต้องมาตัดค่ะ แล้วก็เอามาติดใส่ร่มของเรานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ก็คือเป็นแบบที่ครูแจกให้นะ แล้วก็จะมีเป็นพวกคำศัพท์ของพวกนี้เลยค่ะ คำศัพท์ ไปดูอุปกรณ์อย่างต่อไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกระดาษแข็งนะคะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องเอาใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่มีเราก็เลยต้องใช้กระดาษแข็งนะคะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะมีเป็นกล้องสั่น อย่างต่อไปนะคะ ก็จะมีเป็นแบบนะคะ ที่ครูแจกให้นะ อันนี้เป็นตัวที่จับอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นร่มนะคะ แบบนี้ จริงๆตรงนี้มันมีอันนี้ด้วยเดี๋ยวเราตัดออกไป ก็คือตรงนี้มันจะมีตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีเป็นขีดตรง ขีดตรงอะ สองเส้น เราก็เลยตัดตรงขีดตรงออกนะคะ เพื่อจะมาปิดอย่างนี้ ไม่ใช่ผิดทาง นี่ เพื่อจะมาปิด เป็นร่มแบบนี้นั่นเอง ก็ติดเทปหรือติดกาวก็ได้ลงไป นะคะ อุปกรณ์อย่างต่อไปก็จะเป็น ดินสอปากกายางลบนะคะ อยู่ในนี้หมดเลย อุปกรณ์อย่างสุดท้ายก็จะเป็นไม้บรรทัดค่ะ ไม้บรรทัดสำคัญนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์อย่างสุดท้ายนะคะ ลืมบอกค่ะ ก็คือกรรไกรนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ต้องสำคัญเหมือนกันนะคะ ต้องใช้กรรไกรนะในการ ตัดนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำ แบบร่มของเรานะคะ กับ ตัวที่จับของมันนะคะ มาวางร่างไว้ค่ะ เอาแบบร่มก่อนละกันเนาะ เอามาวางไว้อย่างนี้แล้ว ให้มันอยู่ในสภาพเหมือนเดิมนะคะ แล้วใช้ ดินสอนะคะ ห่างจากตัวเก่าประมาณสองเส้น แล้วก็ติ๊กติ๊กสองเซนสองเซน แล้วก็ให้ขีดเป็นหยักๆตามมันเลยค่ะ สองเซนนะคะ เราจะทำทั้งหมดสามอันค่ะ แต่ละอันจะมีรูปทั้งหมดแปดรูปนะคะ โอเคก็ทำให้ครบสามอัน เสร็จแล้ว ก็นำ ที่จับค่ะ มาเขียนนะคะ มาเขียนนะคะ แต่อันนี้ไม่ต้องวัดระยะห่างค่ะ เขียนตามมันไปเลยนะคะ ทั้งหมดหกอันค่ะ ก็จะนำมาประกบกันนะคะ อ้าวลืมบอกอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือไม้จิ้มอ่าไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่รู้สิ โอเค แต่มันต้องใช้นะคะไม้เสียบลูกชิ้น โอเค พอต่อไปเราทำอะไรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำกรรไกร มาตัดกัน แล้วก็ตัดตามรอยที่เราเขียนไว้เลย ขอไปตัดให้เสร็จทั้งหมดนี้ก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ